เดอะซีรีส์ อี พี หก
กูรับ
กูรับมือกันได้ไปกินอะไรวันนี้เร็ว
บอกไม่รู้กินอะไร
เอาเร็วเล่นตามมือ ใส่ใบกัญชาไปด้วย
ไม่เอาได้ไหม
เอาไปเลย ใส่ไปแล้วของ สักตัวไหม พี่โมจิสักสักตัวไม่รู้ไปเลี้ยง
เที่ยวแบบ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 นอนมานี่นะ
อืม
นอนหน้ามือ
เออเลยนะเลยนะเปรี้ยเปรี้ย เมื่อกี้เราเจ็บเยี่ยวนะคะ
จ้ะ
ไปไปไป
ก็มีเจียว
มีอะไรนี่กี่ยัง
เจียวต้องอย่าง ไปรวมมาร่ามอย่างเลย
อร่อยไหม
ก็โอนะอร่อยอยู่ ผงมีผงด้วย อืม อร่อยดี
ว่าไม่ใช่การสร้างภาพนะครับนี่จริงว่าจริงใจนะครับ
ผมอยากบอกตรงๆว่าผมมันจริงใจ <laughs> เดี๋ยวเรามา เรามาเล่เอาไปกินกันนะคะ
ดูดก่อน
กิน
โอ้ยแมวรอจัง
ชิมก่อนชิมก่อน
รอจุงเบยรอจุงเบยรอยัง เราใจเลยไป
ตังตังอูลู ไม่แล้วแต่ว่าไปได้บางอันดีวะ คือตอนนี้ไม่แบตหมดนะคะ ข้าวกันได้ไปเลยแก้วนึง อ่าแบบ นี่นะ เราเลย โรน ของเราได้ดีดี อย่าทำเล่น
กว้างเจียวชูชูชูปังครับ
ไก่ทอดป้าแหม่ม
ใส่ตัวมาเด้อ
ไม่ไหน
มีเราเออไม่พอเท้า ตรง
มีแล้ววะ จริงเออ นี่ของใครนี่
ของปีเตอร์
ไอ้ยักษ์
เตรียมตัวออกเดินทางได้
สาม
สองหนึ่ง เต้ว เต้ว นี่คือที่ยาปลอมกินเลี้ยวเลย
ไปจอด ระบบเลยอ่ะ ที่มันนะ นอนจังอ่ะ
รีบรีบ
กูยังกับข้าววันเลย
เดินมากี่เดียวนี่เดินมาเนี่ยเดินมานี่ไม่ใช่
ว่ามา
มันต้องใช้น้ำตาลอะไรจิ้งอะไรอะไร
ไอ้สิ
ไอ้ซิง
แล้วกู
จริง
กูดังเดินมานี่ไม่ใช่นะกี่เดียว
เดี๋ยวเราเดินมานี่ทั้งหมด
ไม่ช่วยมันนะ ไม่ช่วยกันมา
หอมหอมยัง
รับประทาน
รวยไหมนี่ตอนลง ซึ่งของรวยนี่ก่อนนะ
จุ่ม เอา